สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนเช้าบ่ายค่ะวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ FC ค่ะวันอังคาร ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะแยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้พิจารณาเลขเด่น ประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคน ทุกคนคะเราไปดูวันที่ 17 ก่อน ว่าเข้าหรือหลุดว่าท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะทุกคนคะวันที่ 17 นะคะทุกคนใจให้เด่นรอบเช้า 6 และ 5 เด่นรอบบ่าย 0 และ 9 รอบเช้ามา 403 57 นะคะทุกคนเด่นมา 5 เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน 5775 พี่น้องเลขเด่นประจำวันมาเลข 7 รอบบ่ายเลขเด่นประจำวันหลุด รอบบ่ายมาจังๆนะคะทุกคนมาคู่ตัวเด่นอีกต่างหาก จะให้ 0 และ 9 มา10660 พี่น้องค่ะซื้อ0660ตัวกลับเด้ง 2 พี่น้องหุ้นจีน เอาดวงดีไปเด้อพี่น้องมือนี่ผู้ใดถือ0660นะคะพี่น้องขอเสียงในเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์ไปได้นะคะทุกคนใครหมานพี่น้อง <laughs> สำหรับวันที่ 18 นะคะทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่น 8 และ 7 ค่ะทุกคนค่ะ FC บางคนก็ว่าให้หวยลาวเข้าให้หวยสตาร์เข้าคือหุ้นเด้อพี่น้องเอ้ยเฮาบ่สามารถทราบได้ว่าเพิ่นสิเข้าหรือสิหลุดใจก็อยากให้มันเข้าซุมื้อล่ะพี่น้อง <laughs> มันแฮงหลุดนะคะทุกคนช่วงนี้ลาวใจเด้อ เข้าป่าบักน้ำเล็บแมวซุมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ทุกคนมาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะรอบเช้า 8 และ 7 8 2 2 8 8 1 1 8 8 8 8 3 3 8 8 0 0 8 8 4 4 8 7 8 8 7 7 2 2 7 7 1 1 7 7 3 3 7 7 5 5 7 7007ค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่2และ1ค่ะ FC ขา2ค่ะ2882 2772 2332 2002 2662 2112 1ค่ะ1881 1771 1331 1001 1661 1991ค่ะทุกคนประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน8721นะคะ82 28 81 18 78 87 72 27 71 17 FC ขาถ้าได้ยินเสียงฝนต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องฝนตกนะคะทุกคน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่2และ1นะคะ2882 2772 2112 1ค่ะ1881 1771 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่3กับ8เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล3 3เลข3กับเลข8นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ มาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะ FC ค่ะเด่นรอบเช้า8และ7เด่นประจำวัน3และ8เป็น83 38 88ติดเลขเด่นประจำวัน83 38 7ค่ะ73 37 78 87ติดคู่เด่น78 87 2กับ1รอบบ่ายและ3กับ8เป็น23 32 28 82ติดคู่เด่น28 82 1ค่ะ13 31 18 81ติดคู่ตัวเด่น18 81นะคะทุกคนเป็นจังใดพี่น้องชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะทุกคนสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่18กุมภาพันธ์2568เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะโชคโชคมันๆสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ